เม้าส์เป็นคนชอบอยู่นิ่งๆชอบเล่นเกมมีเงินพอค่าน้ำมันค่าข้าวเป็นคนมีความสุขง่ายๆไม่ได้อยากได้นั่นได้นี่เท่าไหร่วันงานศพพี่เบิ้ลภาพที่ผมเห็นเม้าส์น่ารักเดินไปหาคนโน้นคนนี้บอกมีอะไรเรียกใช้ได้มีงานอะไรให้เม้าส์ทำบอกเม้าส์นะครับสิ่งที่ผมเห็นผมทิ้งมันไม่ได้ผมบอกให้เบอร์โทรเป็นโกบอยแล้วมาออก YouTube ผมบ่อยๆมีอะไรผมก็จะให้มันทำเชื่อผมปีหนึ่งทำยังไงก็ได้ให้เม้าส์เหมือนชาวประมงก็สอนมันจับปลาด้านก้อยบอกว่าถ้าเป็นพี่เม้าส์ก็ยอมให้ถ่ายเป็นน้องพี่นิกกี้ด้วยพี่เม้าส์ก็น่ารักด้วยซื่อๆตลกมีความต้องการน้อยนิกกี้บอกเช่นกันว่าเม้าส์ได้รถแล้วโกบอยยอมขายให้ราคาถูกแต่เม้าส์ก็ไม่มีตังผมฝึกเม้าส์ด้วยการที่ส่วนต่างที่ไม่มีให้โกบอยผมออกให้โกบอยบอกว่าเดี๋ยวน้องจะไม่รู้สึกดิ้นรนเลยยึดของมันมาหนึ่งอย่างโรเล็กวินเทจที่มันรักมากยึดมาค้ำประกันอยากได้คืนต้องทำงานเลยจะเซอร์ไพรส์น้องด้วยการเอานาฬิกามาคืนเม้าส์ในวันเกิดครบรอบ30 ปีโดยเมื่อไปถึงบ้านสปอยพิชยดาแฟนสาวของเม้าส์มีเค้กเซอร์ไพรส์เม้าส์แฟนหนุ่มก่อนนิกกี้และก้อยปรากฏตัวเจอครอบครัวสปอยคือเมเปิลแม็กซิมหรือเมเปิลพัชชุดานางแบบเซ็กซี่พี่สาวสปอยสั่งเค้กเป็นรูปตุ๊กตางูกุลที่เม้าส์ชอบเป็นรูปแต่งงานด้วยจนนิกกี้แซวนิกกี้พี่ชายใจดีนอกจากซื้อฟินให้น้องแล้วยังเอานาฬิกามาคืนน้อง https://www.youtube.com/watchv=25sb8mttqd.